เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ วันนี้น้องเดียตื่นแต่เช้าเลย เพราะว่าแม่ปลุกผิดเวลา แม่ปลุกตอนตีสี่ เราก็โดนปลุกแล้วเราก็เลยตื่นแล้วเราก็นอนไม่หลับแล้ว ก็เลยรีบขับรถออกมาซื้อกับข้าวให้แม่ไว้ให้แม่เตรียมใส่บาตรหน้าบ้านค่ะ ก็วิ่งตามหาข้าวมันไก่ เพราะว่าพ่อชอบข้าวมันไก่มาก แล้วก็ใส่นม ใส่กาแฟ ใส่ขนม ใส่น้ำ ใส่อะไรที่เป็นคู่ แม่บอกว่าใส่เป็นคู่แล้วจะได้คู่ โอ้โห มาบอกอะไรป่านนี้เนี่ย ป่านนี้คงไม่ได้คู่แล้วแหละ และเนี่ยแฟชั่นอะไรของคุณแดงเหอคะ เสื้อจีน กางเกงของญี่ปุ่นโดเรมอน แฟชั่นล้ำโลกมาก แล้วนี่หายไปไหนไปขโมยของพระหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย เราก็ต้องมายืนใส่บาตรเป็นเพื่อนแม่นะคะ เรื่องบุญเราไม่ขาดอยู่แล้ว นั้นพระมาแล้วจ้ะ กำลังรอมาเดินหน้าบ้านเรานะ พอใส่เสร็จคุณแม่ก็กรวดน้ำ กรวดน้ำไปให้คุณพ่อ ดูแม่จะคิดถึงพ่อเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีคนทะเลาะด้วยใช่ไหม ขอให้ผลบุญที่หนูกับแม่ทำส่งให้ถึงพ่อที่อยู่บนฟ้าด้วยนะครับ คิดถึงพ่อทุกวันเลย ไม่มีวันไหนจะไม่คิดถึงเลยครับ อยากให้พ่อยังมีชีวิตอยู่จังเลย แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ พ่อก็ไปรออีกฝั่งหนึ่งของบนโลกนี้นะครับ คิดถึงพ่อจัง โอ๊ะ ทำไมพ่อไม่เจอกันนาน ทำไมหล่อไปโอป้าเลยเนี่ย เอออันนี้ไม่ใช่พ่อนะครับ อันนี้เป็นพ่อของลูกครับ อยากได้มากเลยหล่อจริงๆเลย เฮ้ย อันนี้สิ พ่อของเราของแท้ เห็นรูปนี้ก็คิดถึงพ่อเสียดายเราไม่มีโอกาสได้มาเล่นดนตรีด้วยกันอีกแล้วนะคะพ่อ หนูอุตส่าห์คิดว่าถ้าหนูออกจาก บี บี เอส เราก็จะได้มาเล่นด้วยกัน แต่มันก็ไม่มีโอกาสนั้นแล้ว คิดถึงพ่อที่สุดเลยครับ วันนี้กลับไปฟังคลิปเสียง คิดถึงพ่อมากๆเลย พ่อรอหนูหน่อยนะครับ อีกไม่นานหนูก็จะตามพ่อไปแล้วนะ คิดถึงพ่อที่สุดในโลกเลยครับ อยากกอด อยากฟังเสียงพ่ออีกครั้งนะครับ